ลุ้นทุกคู่รางวัลทุกแมตช์ทายผลถูกรับเครดิตฟรีทุกวัน รางวัลใหญ่เงินสด หนึ่งแสน บาท ไอโฟน สิบสี่ Pro Max และทองคำ หนึ่ง บาท วันนี้ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้เท่านั้น ประกาศผลผู้โชคดี และจับรางวัลใหญ่ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม แอดเลย ไลน์ ไอ ดี แอด เกสกาตา
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในช่องที่นี่ฟุตบอลออนไลน์นะครับ อยู่กับสถานีบอลออนไลน์นะครับที่ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดิมนะครับ ก็ จบการแข่งขันไปเรียบร้อยแล้วนะครับในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายหรือรอบรองชนะเลิศนั่นเองนะครับก็ได้คู่ชิงกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นฝรั่งเศสนะครับเข้าไปชิงกับอาร์เจนตินาที่ยืนรอชิง แล้วนะครับจะเจอกันในวันที่ สิบแปด นะครับส่วนโมร็อกโกก็อกหักไปนะครับแหมฝรั่งเศสนี่ก็ เก๋าเกินต้านแก่งเกินต้านจริงๆนะครับเกมรับแน่นปึกนะครับกองหน้าอย่างคมนะครับส่ง โมร็อกโกนะครับ ไม่ถึงฝั่งฝันนะครับก็ ทำได้แค่ไปชิงอันดับสามกับโครเอเชียนะครับเมื่อวานนะครับก็ ทางฝรั่งเศสนะครับก็ขาดอย่างราบิโอนะครับแล้วก็อุปาเมกาโน่นะครับแต่ก็ได้โกนาเต้นะครับกลับมายืน เป็นตัวแทนของอุปาเมกาโน่นะครับและก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ค่อนข้างนะครับดีเลยล่ะครับนะ สกัดได้หลายลูกมากนะครับในลูกจังหวะที่น่าจะเสียก็อุปาเอโกนาเต้สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ประจวบกับ การเล่นของทั้งคูดูสนะครับแล้วก็เฮอร์นันเดสครับแล้ววันนี้ก็สามารถทำประตูได้ด้วยนะฮะ แล้วก็การทำทางการเปิดบอลการ คุมจังหวะเกมลุกนะครับของคริสมันนะครับแล้วก็โฟฟาน่าที่ลงมาแทนราบิโอนะครับก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ เอาเป็นว่าแกร่งทั่วแผ่นจริงๆครับแม้ว่าจะจวนเจียนจะเสียประตูแต่ก็ไม่เสียนะครับส่วนโมร็อกโกนะครับ ในช่วงแรกนะครับมาในแผน ห้า สี่ หนึ่ง นะครับซึ่งเป็นแผนที่เขาไม่ ผมว่าน่าจะไม่คุ้นนะในตอนแรกนะครับพอเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟสามตัวเลยทำให้สับสนกันไปนิดนึงนะครับทำให้เสียประตูเร็วนะฮะ เพราะว่าอ่า ก็เข็นโรแมงไซส์ลงจนได้นะครับแต่ก็ไปไม่รอดนะครับนาทีที่ยี่สิบเอ็ดก็ต้องเปลี่ยนตัวออกนะฮะเพราะว่าบาดเจ็บต้นขานะครับ แล้วก็ไปโดนเร็วด้วยนะฮะโอ้โห ก็ไปสรุปกันแล้วนะฮะก็ เอ่อเริ่มต้นมาเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของฝรั่งเศสนะก็ทำเกมลุกเข้าใส่ แน่นอนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มาได้ประตูเร็วนะครับจากจิโอเฮอร์นันเดสนะครับนะแบ็กซ้ายนะครับ ก็เป็นลูกที่รู้สึกว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้นะครับต้องเป็นคริสมันก่อนนะฮะเลี้ยงเข้ามาจนถึง หลังเส้นแล้วก็ตบกลับมาให้ เอ็มบัปเป้นะครับเอ็มบัปเป้ก็ยิงไปฉลับ กองหลังนะครับกระเด้งไปเข้าทางชิโอเฮอร์นันเดสนะครับแล้วก็ ตวัดลูกนี้เข้าไปสวนเข้าไปนะครับแหม่ นำเร็วนะครับตั้งแต่นาทีที่ห้าเลยนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ เป็นทางฝั่งของ ฝรั่งเศสนะครับเกือบจะได้ประตูอีกเช่นกันนะครับเป็น ทางด้านชิลูนะครับจากความผิดพลาดของ โรแมนซาอิดนะครับที่มีเริ่มมีอาการบาดเจ็บแล้วนะฮะตอนนั้นนะครับนะ อาการบาดเจ็บเริ่มกำเริบนะครับกะบอลจังหวะผิดไปนิดนึงนะฮะปล่อยให้บอลตกแล้วก็ชิลูก็ได้บอลเข้าไปแล้วก็ยิงเข้าไปชนเสาอย่างแรงบอลก็ออกไปนะครับ ไม่ อดได้ประตูที่สองนะครับนะรู้สึกว่าจะนาทีที่สิบเจ็ดหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็นาทียี่สิบเอ็ดก็ไม่ไหวจริงๆนะครับเป็น โรแมนซาอิดก็ต้องถูกเปลี่ยนเปลี่ยนตัวออกนะครับแล้วก็ส่งซาลิม อามา อามาลานะครับลงมาแทนนะครับแล้วก็เล่นเป็นแผน สี่ สาม สาม เช่นเดิมนะครับแล้วก็เริ่มทำผลงานได้ดีเหมือนเดิมนะฮะซึ่งน่าจะคุ้นเคยนะกับระบบการเล่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็ทำให้เกมเริ่มไหลลื่นขึ้นมาเรื่อยนะครับมีโอกาสหลายครั้งนะครับมีทั้งยิงไป ชน รู้สึกยิงไปแล้วก็ ฮูโกโยริสปัดได้นะครับจาก บัวฟาวนะครับยิงไปลูกนั้น ฮูโกโยริสปัดได้แล้วก็มีซีเย็กหลุดออกไปหลุดหลุดเข้าไปนะครับแล้วก็ดันไปเข้าขวานะครับยิงไม่ถนัดนะครับบอลออกไปอย่างแบบไม่ได้ลุ้นนะฮะ แล้วก็ต้องชม โมร็อกโกนะครับทำได้ทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ประตูตีเสมอ พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องชื่นชมกองหลังแล้วก็กองกลางของ เอ่อทางด้านฝรั่งเศสนะครับที่ทำผลงานได้ดีนะครับช่วยกันสกัดช่วยกันเข้าแท็ก ช่วยกันปิดป้องนะครับไม่ให้ ผู้เล่นของโมร็อกโกนะครับมาทำอันตรายแล้วก็ไม่ไม่สามารถทำประตูได้นะครับจบครึ่งแรกไปก็สปาก็ เป็นทางฝรั่งเศสนะครับเสมอกันไปเอ้ยไม่ใช่นำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเริ่มครึ่งหลังมานะครับก็ เปลี่ยนตัวนะครับเอา มาลัสอุยออกนะครับเอาก็เอาอาเตียสแอตเตียสนะครับอารานะครับอันนี้ก็ ยังยัง พอเปลี่ยนตัวเนี่ยลงมาเกมก็เริ่มดีขึ้นนะครับนะ บี้ ทำเกมรุกเข้าใส่ฝรั่งเศส ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสเยอะมากนะครับแต่ก็ยังทำประตูไม่ได้สักทีนะครับแล้วก็มีจังหวะลูกที่ น่าจะเป็นกองหลังนะกองหลังชื่ออะไรยามิกใช่ไหมที่กระโดดวัลเล่นะครับไอ้กระโดดอ่า overhead kick นะครับ <laughs> เป็นโยริสนะครับปัดได้นิดนึงนะครับบอลไปชนเสานะครับก็น่าได้ประตูเหมือนกันนะฮะลูกนั้นนะครับแม่น่าเสียดายครับ แล้วก็ มีโอกาสจนแล้วจะรอดก็ไม่สามารถทำประตูได้แล้วก็ผู้เล่นของโมร็อกโกโหมจนเริ่มหมดแรงแล้วก็บางคนก็ ไม่มีแรงแล้วนึกประกอบกันด้วยว่า <laughs> ใช้ผู้เล่นชุดนี้นะครับเป็นหลักแล้วก็ เอ่อจะเรียกว่าอะไรอะ เร่งไม่ขึ้นทำทำอะไรไม่ ไม่ได้แต่ว่าผมว่าผมก็ยังมองว่าการต่อบอลของโมร็อกโกนี่ เอ่อเป็นอะไรที่ น่า น่าติดตามนะครับนักฟุตบอลชุดนี้นะครับผมว่า ทุกตัวค่าตัวขึ้นแน่ครับถ้าใครอยากได้มีค่าตัวขึ้นแน่ๆครับทุกคนนะครับไล่ตั้งแต่ประตูกองหลังกองกลางนะครับ อ่ายกเว้นกองหน้าหน่อยแล้วกันเพราะว่ายิงประตูไม่ค่อยได้นะครับ <laughs> ก็จะมีแค่ เอ็นเนสซีรีนะครับตัวเดียวนะครับที่ยิงประตูได้นะครับนะนอกนั้นก็ยังยังไม่มีใครที่ ทำผลงานได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับ อย่างอามาบัตเนี่ยผมว่าขึ้นแน่ๆครับแล้วก็โอนาฮีนะครับนะบูฟาวอย่างนี้นะครับ แล้วก็น่าจะมีคนหนึ่งนะครับอ่า ใครนะยามิกยามิกกับ มาลัสวีเนี่ยครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับนะ สีแยกนี้เขาอยู่เชลซีอยู่แล้วนะฮะก็ มีโอกาสอยู่แล้วฮาคิมี่ก็อยู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูนี่วันนี้นะครับไม่ได้มีโอกาสเซฟไม่มีโอกาสเพราะ เอาจริงๆนะฮะก็ โอกาสยิงเข้ากรอบสองครั้งของฝรั่งเศสก็เป็นประตูสองลูกเลยนะครับแล้วก็หมดสิทธิ์จริงๆด้วยนะ แล้วจนแล้วจนรอดนะครับนาทีที่เจ็ดสิบห้านะครับไอ้เจ้า โมอานี่นะครับลงมานะครับเพียงแค่สี่สิบสี่วินาทีเท่านั้นนะครับในนาทีที่เจ็ดสิบเก้าก็มาทำประตูที่สองได้นะครับจากการยิงแล้วก็บอลก็ไปฉลับนะครับ จากการยิงของอ่าอะไรนะ เอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็ไปฉลับ กองหลังของโมร็อกโกแล้วก็ไปเข้าทาง มูนาอ่ามูอานี่นะครับนะแปเข้าไปโล่งๆเรียบร้อยครับ สองศูนย์ ก็ฝังไปเลยนะครับทำให้หมดสิทธิ์ จริงๆผมก็ เป็นผมผมก็ถอดใจเพราะว่าตอนนั้นนักเตะโมร็อกโกเริ่มหมดแล้วนะฮะพอโดนลูกที่สองไปเริ่มหมด เริ่มตื้อเริ่มตันนะครับก็เลยไม่ได้อะไรแล้วก็จบเกมไปนะครับก็เป็นฝรั่งเศสครับเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็เข้าไปพบกับอาร์เจนตินานะครับก็เป็นคู่ชิงใน ที่เราอยากเห็นกันอยู่แล้วนะครับก็ไม่พลิกโผนะครับก็เป็นฝรั่งเศสนะครับ อาร์เจนตินาก็ชิงกับฝรั่งเศสนะครับถ้าใครชนะก็จะเป็นแชมป์หนที่สามครับถ้าฝรั่งเศสชนะอาร์เจนตินาได้ก็ เมสซี่ก็คงจะอกหักอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เมสซี่ก็ประกาศแล้วนะครับว่าการเล่นฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับก็จะใส่เต็มที่แน่นอนนะครับ ส่วนฝรั่งเศสก็จะเป็นน่าจะเป็นทีมที่สองนะครับที่สามารถป้องกันแชมป์ได้นะครับรองมาจาก บราซิลหรือเปล่าบราซิลที่จะได้สองครั้งติดนะ น่าจะเป็นบราซิล ก็จะเป็นฝรั่งเศสนะที่สามารถ จะป้องกันแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าปีที่แล้วฝรั่งครั้งที่แล้วฝรั่งเศสเป็นแชมป์นะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นแชมป์เท่ากันอยู่นะสองสมัยนะครับ แล้วถ้าเกิด ทีมใดทีมหนึ่งไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสหรืออาร์เจนตินาได้แชมป์ก็จะเป็นแชมป์ที่สามของ ทั้งสองทีมนะครับก็น่าสนใจทีเดียวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมก็จะมา เอ่อ ดูว่า ในการชิงอันดับสามกับการชิงชนะเลิศเนี่ยมัน น่าสนใจขนาดไหนนะครับว่าจะเป็นผลเป็นจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะจะมาพูดคุยกับ เพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ อย่าลืมครับวันนี้ก็ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะครับในการประกาศรางวัลนะครับใครที่จะได้รางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาทนะครับ ไอโฟน สิบสี่ Pro Max แล้วก็ ทองคำหนึ่งบาทนะครับส่วนรางวัลรายวันนั้นก็ได้รับกันเป็นที่เรียบร้อยกันหมดแล้วนะฮะก็ว่ากันไป วันที่สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดนะครับยังมีอีกสองกิจกรรมนะครับนะก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้ที่ แอท เกตกาตา นะครับส่วน วันนี้ก็ขอกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับนะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
One eternity later.